ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1389 มาเร็วเกินไป สำนักอริยสัจขึ้นเป็นสำนักใหญ่อันดับหนึ่งและเจ้าเหนือหัวแห่งโลกคุณชางระยะเวลานั้นไม่นับว่าสั้นแน่ ฮ่าฮ่า 1,000 กว่าปี สืบสานมามากกว่า5รุ่น อีกทั้งหลักฐานที่พวกเขาสั่งสมกันมาก็ยิ่งอยู่ยิ่งลึก ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาต่างมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายนี้ไม่ได้ตื้นเขินอย่างการเป็นแค่เจ้าเหนือหัวแน่ ฮ่าฮ่า สิ่งที่พวกเขาต้องการคือการรวมโลกคุณชางเป็นหนึ่งเดียวกันต่างหาก กุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในมือปกครองฟ้าดินเป็นเอกภาพเสมือนฮ่องเต้ในสมัยโบราณกาล นี่คือเป้าหมายที่มีมาแล้วหลายรุ่น อีกทั้งพวกเขาเองก็ไม่เคยหยุดที่มุ่งสู่เป้าหมายนี้ ดังนั้นแม้สำนักอริยสัจดูวางตัวถ่อมตนมาโดยตลอดแต่ทุกครั้งที่โลกคุณชางเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นเงาร่างของสำนักอริยสัจก็ไม่เคยขาดหาย ยกตัวอย่างเมื่อ20กว่าปีก่อนที่เกิดการสูญสิ้นของสำนักตุ้นโคง แม้ดูทรงแล้วผู้ที่เป็นหัวหอกจะเป็นสำนักเตาเฉินเซียวแต่ขณะเดียวกันก็มีสำนักอริยสัจร่วมอยู่ภายในด้วย นอกเหนือจากนี้ ก็ยังมีการแตกหักกันของสำนักปฏิบัติธรรมและสำนักทยานะ เรื่องนี้ในตอนนั้นนับว่าสะเทือนไปทั่วโลกคุณชาง บางทีเหตุอาจไม่ใช่เพราะสำนักอริยสัจ อาจเป็นเพียงเพราะแค่ทั้งสองฝั่งเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในเรื่องหลักปรัชญาที่เห็นไม่ตรงกันก็เป็นได้ ทว่าในเรื่องราวนั้นก็ยังคงมีเงาของสำนักอริยสัจ เพราะตอนนั้นสำนักอริยสัจมีบทบาทเป็นผู้ที่คอยไกล่เกลี่ยและเจรจาให้ทั้งสองฝั่ง ทว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยบังหน้าหรือเป็นการยุยงลับหลังนั่นก็ไม่อาจล่วงรู้ได้แล้ว อย่างไรก็ตามแต่ ก่อนที่จะมีสำนักอริยสัจเข้ามาร่วม สำนักปฏิบัติธรรมและสำนักทยนะอย่างน้อยต่อหน้าก็ยังคงมีความปรองดองต่อกัน หรืออย่างน้อยก็ยังไม่ถึงขั้นทะเลาะกันจนใครๆก็รู้กันไปทั่ว ทว่าการแทรกแซงของสำนักอริยสัจทำให้สายตามากมายถูกดึงดูดไปทันที จากนั้นสำนักปฏิบัติธรรมและสำนักทยนะก็ถูกแขวนไว้บนกองไฟ หลักปรัชญาของสำนักทยนะค่อนข้างมีความพิเศษกว่าจึงตัดสินใจแยกตัวออกจากสำนักปฏิบัติธรรมโดยสิ้นเชิง ดังนั้นสำนักปฏิบัติธรรมที่แต่เดิมยังพอเทียบกับสำนักอริยสัจได้อย่างสูสีหลังจากที่สำนักทยนะแยกตัวออกไปก็ทำให้ศักยภาพพลันตกฮวบลงทันที ยังมีสำนักฉิวซานและสำนักจวูหลิง สองสำนักนี้แต่เดิมก็ถือเป็นหนึ่งใน9สำนักใหญ่ ตอนนั้นที่ยังไม่แบ่งแยกออกจากกันก็นับว่าเป็นหนึ่งใน9สำนักใหญ่ อีกทั้งยังเป็นสำนักที่แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งในบรรดา9สำนัก นอกจากนี้วิชาของสำนักนี้เองก็ตรงไปตรงมาและเผด็จการเป็นอย่างมาก เกณฑ์สำหรับพรสวรรค์ของผู้บำเพ็ญเซียนเองก็ไม่ได้สูงมาก เน้นฝึกฝนมรรคาร่างกายเป็นหลัก นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สำนักอริยสัจเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น เพราะสำนักนี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป แต่ณเวลานั้นพวกเขาเองก็มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในเรื่องของหลักปรัชญาด้วยเช่นกัน มีผู้แข็งแกร่งที่ต้องการลองมันคาวิญญาณควบคู่ไปกับการฝึกมันคาร่างกายในเวลาเดียวกัน เพราะทั้งโลกคุณชางนี้มันคาร่างกายของพวกเขานั้นฉกาจแกร่งกล้ายิ่งกว่าใครไม่มีสำนักใดเทียบเคียงได้ หากทวีความเก่งกาจของมันคาวิญญาณเข้าไปอีก งั้นพวกเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ทว่านี่เป็นความย้อนแย้งที่ไม่อาจสมดุลกัน เพราะวิชาฝึกฝนร่างกายนั้นแข็งแกร่งเกินไปทำให้มันคาวิญญาณนั้นแทบจะถูกละเลย หากอยากเดินสายนี้อุปสรรคนั้นใหญ่เกินไป ณ ตอนนั้นเองสำนักอริยสัจก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกแบ่งออกเป็นสำนักเจ้าหลิงและสำนักชิวซาน สำนักหนึ่งฝึกฝนมันคาร่างกายต่อ ส่วนอีกสำนักก็เริ่มผนวกมันคาวิญญาณเข้ามาใช้ เดิมทีในช่วงแรกที่เพิ่งแบ่งแยกออกจากกันสองสำนักนี้ก็ยังอยู่ใน9สำนักใหญ่แต่พอเวลาผ่านพ้นไปพวกเขาก็ตกขบวนออกจาก9สำนักใหญ่ อีกทั้งหลายปีมานี้ก็ไม่อาจฟื้นฟูความรุ่งเรืองขึ้นมาได้อีก สองสำนักไม่ว่าจะสำนักไหนก็ไม่อาจไปถึงระดับเดียวกับเมื่อครั้งยังเป็นหนึ่งเดียวกัน สำนักนี้ก็นับว่าถูกชำแหละไปโดยปริยาย ไม่อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก และไม่อาจเป็นภัยคุกคามต่อสำนักอริยสัจได้อย่างสิ้นเชิง หากไม่มีเรื่องพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมในตอนนั้นหรือจะเป็นสำนักจวูหลิงและสำนักชิวซานก็จะส่งผลกระทบอย่างหนักหน่วงต่อตำแหน่งของสำนักอริยสัจ ทว่าสำนักอริยสัจกลับไม่ให้โอกาสแบบนี้กับพวกเขา แม้เพียงรู้สึกได้ถึงภัยคุกคามเล็กน้อยก็จะตัดไฟแต่ต้นลมทันที ทว่าไม่ว่าจะสำนักปฏิบัติธรรมก็ดี หรือจะการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของสำนักจวูหลิงและสำนักชิวซานก็ช่างก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้สำนักอริสัตหวนเกรงได้อย่างแท้จริง ยิ่งไม่ใช่ภัยคุกคามใหญ่หลวงที่จะขัดขวางให้สำนักอริยสัจรวมโลกคุณชางเป็นหนึ่งเดียวกัน ตั้งแต่ต้นจนจบ อุปสรรคที่ใหญ่โตที่สุดในสายตาของพวกเขา มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสำนักหยุนเยเว่ที่ถูกพวกเขาทดแทนตำแหน่ง ทว่าสำนักหยุนเยเว่กลับเสื่อมถอยลง ค่อยๆเสื่อมถอยไปทีละนิดๆสาเหตุก็เป็นเพราะตัวสำนักหยุนเยเว่เอง กระทั่งตอนนั้นที่หยวนเยเว่ออกจากสำนักและหลังจากที่เสียชีวิตก็นับว่าผ่านไปเป็นเวลาไม่น้อยแล้ว แต่ไม่ว่าจะสองเยเว่ที่เป็นเจ้าสำนักในตอนนี้ก็ดีหรือจะเป็นสี่เยเว่ก็ช่าง ทั้งสองคนที่เป็นเสมือนสองเสาหลักนี้ต่างก็ไม่สามารถบรรลุแดนยาทองระดับ9ได้การที่ไม่มีพลังต่อสู้ที่นับว่าเป็นพลังระดับชั้นยอดแห่งโลกคุณชาง ทำให้สำนักอริยสัจมองเห็นโอกาสในที่สุด ต้องรู้ไว้ว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีตลอดเวลา หากยังยืดเยื้ออีกต่อไป แล้วรอให้สำนักหยุนยุนเยาวปรากผู้บำเพ็ญเซียนยาทองระดับ9ขึ้นมาถึงตอนนั้นก็จะยิ่งลงมือลำบากมากขึ้น ไม่อาจดูเบาถึงศักยภาพของสำนักหยุนเยเว่เป็นอันขาด นั่นคือเจ้าเหนือหัวที่ครองตำแหน่งมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วน จุดนี้ไม่ใช่สิ่งที่สำนักอริยสัจสามารถเทียบเคียงได้ และคนของสำนักอริยสัจก็เข้าใจจุดนี้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ คือโอกาสอันดีเยี่ยม แน่นอนว่าก็ต้องคว้าเอาไว้ ใช้หลินชางฉองเป็นข้ออ้าง หากทำให้สำนักหยุนเยเว่สูญสิ้นไปได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องสืบสาวรากเหง้าของสำนักหยุนเยเว่ให้ละเอียดได้มากที่สุด นอกหุบเขาหมอกขาวยังคงมีผู้แข็งแกร่งมารวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง และก็มีผู้บำเพ็ญเซียนไม่น้อยที่มุ่งหน้ามาดูเอาสนุก คนพวกนี้หลังจากที่ออกจากการแย่งชิงสมบัติในสุดล่าทะเลก็ต่างแยกย้ายไปทางใครทางมัน มีไม่น้อยเหมือนกันที่มาเยือนที่นี่ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่สำนักหยุนเยเว่ขนาดนี้แน่นอนว่าไม่มีทางที่จะไม่มาอยู่แล้ว ณ เวลานี้คนบางส่วนก็เริ่มอดไม่ได้ที่จะเผยแววกังวล ช่วงนี้โลกคุณชางไม่ค่อยสงบสุขเสียจริงๆด้วย มีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่นานนอกหุบเขาหมอกขาวก็มีผู้คนนับพันมารวมตัวกัน กระทั่งมีผู้บำเพ็ญเซียนที่ยังไม่บรรลุแดนยาทองมาด้วยไม่น้อย แต่ผู้ที่เป็นหัวหอกก็ยังคงเป็นสองเจ้าสำนักแห่งสำนักอริสและสำนักเทียนหุนหยุน ณ เวลานี้ เจ้าสำนักอริยสัจเหลือบมองเซินชงที่อยู่ด้านหลังแวบหนึ่ง เซินชงรีบก้าวขาออกมาทันทีพลันตะโกนเอ่ยเสียงก้องไปทางด้านในหมอกขาวว่าสำนักหยุนเยเว่ ออกมาพบหน้าซะ เสียงของเธอลั่นสะเทือนฟ้าทำให้หมอกขาวที่ลอยอยู่เหนือหุบเขาก็พลันสั่นสะเทือนไปด้วย ทว่าไม่นานก็กลับไปเป็นดังเดิม ชั่ววินาทีที่เสียงเธอดังลั่นขึ้นภายในสำนักหยุนเยเว่ไม่ว่าจะเป็นสองเยเว่ที่อยู่นอกหอว่างหยุนหรือพวกสามเยเว่กับห้าเยเว่ที่อยู่ในตำหนักหลักก็ลืมตาขึ้นอย่างฉับพลัน เสียงนี้พวกเธอรู้ว่าเป็นใคร พวกสามเยเว่และห้าเยหวันมาสบตากันครู่หนึ่งพลันห่อเหินออกจากตำหนักหลักไปยังหอว่างหยุนทันที สองเยเว่เองก็ลุกขึ้นยืนพลันเผยสีหน้าเคร่งขรึม ทันใดนั้นก็มีศิษย์เสื้อคลุมยาวสีเขียวคนหนึ่งเหาะเหินมาอย่างเร่งรีบก่อนจะโค้งคำนับสองเยเว่แล้วเอ่ยเสียงร้อนรนว่าเจ้าสำนักนอกประตูทางเข้ามีผู้แข็งแกร่งมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก นำโดยสำนักอริยสัจและสำนักเทียนหยุน อีกทั้งยังมีสำนักเต๋าเฉินเซียวสำนักฉีซาน และสำนัก18เต๋าบางส่วน ตอนนี้ต่างอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว พวกเขาต้องการให้คนของสำนักเราออกไปพบหน้า พวกสองเยเว่ได้ยินดังนั้นต่างก็อดรู้สึกสันหลังเย็นเยียบไม่ได้ พลางเผยสีหน้าหม่นหมอง สองเยเว่เอ่ยเสียงขรึมว่ามาเร็วเสียจริง ช่อง Tam Jai To Day บทที่ เลิกกัก มาเร็วกว่าที่คิดจริงๆ จากที่เธอคาดการเสินฉงและเฉินฉางเฟิงต่างได้รับบาดเจ็บไม่เบา แม้ว่าสำนักอริยสัจจะอยากเคลื่อนไหวขนาดไหนก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งอยู่ดี แต่นี่กลับเป็นเวลาสั้นๆ2 วันเท่านั้น ค่อยยังชั่ว ที่เธอเตรียมการไว้นานแล้วให้สี่เยเว่พาคนบางส่วนและของล้ำค่าไปจากที่นี่ สำนักหยุนเยเว่รู้ดีมาโดยตลอดว่าตั้งแต่ต้นจนจบสำนักอริยสัจไม่เคยหยุดใจแคบกับพวกเธอเลย เพียงแต่แค่ไม่เคยแสดงออกมาก็เท่านั้น ทว่าก็เหมือนเรื่องราวก่อนหน้าที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้สำนักอริยสัจจะทำอย่างหลบซ่อนและระมัดระวังตัวขนาดไหนก็ไม่อาจที่จะปิดบังทุกคนได้ ดังนั้นเธอถึงได้ร้อนรนขนาดนี้ ทันทีที่กลับมาถึงสำนักสิ่งแรกที่เธอทำก็คือเนรเทศซีเยเว่ออกไป และให้เธอนำของล้ำค่า3ชิ้นที่สำคัญที่สุดของสำนักติดตัวไปด้วย สีหน้าของสองเยเว่หม่นหมองยิ่งกว่าสิ่งใดผ่านไปเนิ่นนานเธอจึงจะถอนหายใจยาวอย่างขุ่นเคืองพร้อมทั้งหันกลับไปมองหอว่างหยุนครู่หนึ่ง ด้านในนั้นเงียบสงัด เพราะมีค่ายกลอันแกร่งกล้า ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่อาจรับรู้ออกมาได้ สองเยเว่ละสายตาก่อนจะเอ่ยเสียงขรึมว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นเราไปดูกันหน่อยเถอะ พูดเสร็จก็ก้าวขาออกไปทันที หมอกขาวที่ลอยอยู่เหนือหุบเขาแบ่งออกเป็นสองฟากในพริบตา สองเยเว่เดินออกมาเพียงผู้เดียว ส่วนพวกสามเยเว่และห้าเยเว่ก็ไม่มีใครตามมา เมื่อเห็นคนนับพันที่อยู่นอกหุบเขาและสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่แข็งแกร่งที่แฝงอยู่ในอากาศสายตาของสองเยว่านจับจ้องไปยังเจ้าสำนักอริยสัจและเจ้าสำนักเทียนหุ่นหยุน จากนั้นก็มองไปยังเสินชงที่ยืนอยู่หน้าสุด สองเยเว่เอ่ยปากเสียงเย็นว่าทุกท่าน นี่คือต้องการจะทำลายล้างสำนักหยุนเยเว่งั้นหรือ แม้น้ำเสียงของเธอจะเยือกเย็นไปหน่อยทว่าก็ฟังไม่ออกว่าแฝงอารมณ์ใด ฟังไม่ออกว่าเกรี้ยวโกรธและฟังไม่ออกว่าข่มขู่หรือไม่ ประหนึ่งเป็นเพียงประโยคคำถามที่เย็นชา เซินชงแค่นยิ้มเสียงยิ้มเอ่ยว่าสหายสองเยเว่เหตุใดจึงต้องจงใจถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เรานั้นมาเพื่อหาหลินชางฉองนั่นต่างหาก หลินชางฉองรอดชีวิตจากในสุดล่าทะเล ทว่าหลังจากนั้นก็กลับมาที่สำนักหยุนเยเว่พร้อมสหายสองเยเว่ จุดนี้ สหายสองเยเว่คงไม่คิดจะปฏิเสธหรอกนะ หลินชางฉองนั่นคือใคร คือมารร้าย ฆ่าคนตาไม่กระพริบ มันฆ่าเหล่าศิษย์อัจฉริยะและผู้อาวุโสของสำนักเทียนหยุนฆ่าศิษย์ของสำนักชีซานสำนัก18เต๋าเองก็มีคดีอำมหิตที่มันเคยก่อมาก่อน มันก็คือมารร้ายที่ทุกคนต้องฆ่า สหายสองเยเว่สำนักหยุนเยเว่ของพวกท่านในวันนี้กลับมีความสัมพันธ์ที่ไม่อาจบอกคนกับมารร้ายนั่น เธอไม่อยากให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลกับเหล่าสหายทั้งโลกคุณชังนี่เลยหรือ ฝีปากของเซินชงนับว่าเก่งกาจเสียจริง นิยามหลินหยุนเป็นมารร้ายอีกครั้งพูดถึงเหตุฆาตกรรมที่หลินหยุนเคยก่อ พร้อมทั้งเชื่อมโยงหลินหยุนกับสำนักหยุนเยเว่ให้ดูมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น สองเยเว่แค่นยิ้มเสียงเย็นก่อนจะปริปากเอ่ยเสียงเรียบว่าที่แท้ก็เพราะเรื่องนี้นี่เอง เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก หลินชางฉองผู้นี้คือเจ้าพระคุณแห่งสำนักหยุนเยเว่ของเรา คือคนของสำนักหยุนเยเว่ ทุกท่านวันนี้หากมีเรื่องอะไร ก็สามารถเอ่ยกับสำนักหยุนเยเว่มาได้เลย ดูจากท่าทางของทุกท่านในวันนี้เดาว่าก็คงไม่คิดจะจบง่ายๆด้วยเสอนะเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นก็ไม่จำเป็นต้องหลบๆซ่อนๆอีก สองเยเว่พูดเสร็จ ก็มองไปยังเจ้าสำนักอริยสัจและเจ้าสำนักเทียนหยุนที่ลอยอยู่กลางอากาศก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบว่าผู้อาวุโสทั้งสองท่าน หากจะลงมือจริงๆ ก็หวังว่าทั้งสองท่านจะตัดสินใจเสียสักที ไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่เสียเปรียบอาจจะเป็นพวกท่านเอง หากเป็นเช่นนั้นก็คงไม่ดีนัก เอาล่ะทุกท่านนะที่นี้มีผู้ใดบ้างที่มีเรื่องบาดหมางกับเจ้าพระคุณสำนักเราแสดงตัวออกมาตอนนี้ได้เลย ส่วนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ถอยห่างออกไปซะ ไม่งั้นหากกระทบกระเทือนถึงใครก็ไม่เกี่ยวกับสำนักหยุนเยเว่ของเรา สิ้นเสียงสองเยเว่ฉับพลันนั้นก็มีผู้บำเพ็ญเซียนเป็นฝูงถอยออกไปไกลนับพันกว่าเมตรทันที เมื่อการสู้รบครั้งใหญ่เริ่มขึ้น ซ้ำยังมีแต่เหล่ายอดฝีมือระดับเทพทั้งนั้น ไม่มีใครอยากโดนลูกหลงไปด้วยหรอก หากตายเพราะโดนลูกหลงงั้นก็นับว่าตายอย่างน่าหดหู่ยิ่งนัก ทันใดนั้นท่ามกลางฝูงชนที่อยู่ด้านหลังก็พลันมีเงาร่างหนึ่งมาหาคนของตระกูลฉินอย่างเร่งรีบแล้วรีบถามเสียงเบาว่าคือว่าฉันขอถามหน่อยสิ เจ้าเด็กเหลือขอซิงเฟยนั่นยังอยู่กับหลินชางฉองใช่ไหม ฉินเหมยมีระดับพลังบำเพ็ญไม่สูงพลันสะดุ้งตกใจที่จู่ ฮ่าฮ่าก็มีคนโผล่มาอยู่ด้านหลัง เธอหันตัวไปอย่างฉับพลันพอเห็นโฉมหน้าของผู้สูงวัยก็จึงจะถอนหายใจอย่างโล่งอกจากนั้นก็พยักหน้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเอ่ยว่าหากพวกเขาไม่เคยแยกออกจากกันงั้นก็น่าจะยังอยู่ด้วยกัน อีกทั้งยังน่าจะอยู่ในสำนักหยุนเยเว่ด้วย ชินเหมยเองก็ไม่ค่อยจะรู้ดีเกี่ยวกับผู้เฒ่าคนนี้มากนัก นับว่าเป็นคนที่สุดแสนจะแปลกประหลาด ทว่าที่นี่หูตาคนเยอะเธอเองก็ไม่ได้ขานเรียกอีกฝ่ายตรงๆได้ยินฉินเหมยพูดดังนั้นผู้สูงวัยก็พลันหน้าเสียพลางส่ายหัวรัวๆบ่นว่าจบสิ้นแล้ว คราวนี้ได้จบเหตุกันจริงๆแน่ ฉันก็เหลือแค่ลูกสาวคนนี้คนเดียวแล้วแท้ๆจะให้ฉันใช้ชีวิตต่อไปยังไง เจ้าเด็กดื้อนี่ทำไมต้องตามหลินชางฉองนั่นด้วย เป็นไงล่ะคราวนี้ขนาดชีวิตตัวเองยังเอารอดไม่ได้ ถ้าหล่อนตายแล้วตาแก่อย่างฉันจะอยู่ยังไง ผู้เฒ่าซิงร้องให้น้ำตาไหลขี้มูโป่ง เสียงร้องนั่นเจ็บปวดใจยิ่งกว่าอะไร ขณะเดียวกันที่ด้านหน้านั้นเซินชงมองไปยังสองเยเว่พลางตวัดเสียงเอ่ยว่าที่แท้หลินชางฉองนั่น ก็มีความเกี่ยวข้องกับสำนักหยุนเยเว่จริงๆด้วย งั้นก็แปลว่านี่เลือดที่เจ้านั่นติดค้างไว้ ก็ต้องนับเป็นหนี้ของสำนักหยุนเยเว่ด้วยสินะ สำนักหยุนเยเว่หลายปีมานี้ต่างให้ความรู้สึกนอบน้อมถ่อมตนมาโดยตลอด ทว่าแท้จริงแล้วสำนักหยุนเยเว่นั้นไม่เหมาะที่จะถูกนับเป็นหนึ่งใน9สำนักใหญ่ด้วยซ้ำฉันว่าสำนักหยุนเยเว่ก็คือสำนักมารดีๆนี่เอง สหายทุกท่าน พวกท่านว่าจริงหรือไม่จริง สิ้นเสียงของเซินชงผู้คนที่อยู่ด้านหลังก็ตะโกนเสียงลั่นตามทันที สำนักมาร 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 ชั่วขณะหนึ่งเสียงตะโกนสนั่นสะเทือนฟ้าดิน ทะลุหมอกเมฆ ทว่าคนที่เหลืออยู่ที่นี่สำหรับสำนักหยุนเยเว่แล้วก็นับว่ายังมากเกินไปอยู่ดี อย่างน้อยสุดก็น่าจะมี100คนขึ้นไป หลักๆแล้วก็จะเป็นสำนักอริยศาสตร์สำนักเทียนหุนหยุนสำนักเตาเฉินเซียวสำนักชีซานสำนักสุริยันและผู้บำเพ็ญเซียนของพวกสำนักใหญ่อื่นๆและยังมีผู้บำเพ็ญเซียนอิสระบางส่วน ตัวอย่างเช่นเจ้าเมืองสองคนแห่งเมืองมิหยุนตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลาง100กว่าคนนี่ ยังมีหลานเหอยังมีผู้เฒ่ายัน แน่นอน ว่ารวมถึงผู้แข็งแกร่งสองคนของวิหารผนึกวิญญาณนั่นด้วย นับร้อยคนนี้ มียอดฝีมือแดนยาทองระดับ9 2คน ยอดฝีมือแดนยาทองระดับ8 5คน และยอดฝีมือแดนยาทองระดับ71คน นอกเหนือจากนี้ก็เป็นพวกแดนยาทองระดับ6ระดับ5และระดับ4เพียงแต่ก็เป็นได้แค่กองกำลังเสริมระดับต่ำเท่านั้น ทว่าผู้แข็งแกร่งเหล่านี้อย่าว่าแต่สำนักหยุนเยเว่เลยไม่ว่าจะสำนักไหนในโลกคุนชางก็เพียงพอที่จะถูกทำลายจนสิ้นซากทั้งนั้น นั่นคือยอดฝีมือแดนยาทองระดับ9 2คนเชียวนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ